ภารกิจรวมมิตรและท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมนำเสนอ เมื่อเจอทุกที่ทุกสถานการณ์ทุกงาน ยานแม่แห่ง Gogogowithtangkwa นำมาซึ่งความสนุกสุขล้นล้น จนเรียกหรือเปรียบได้ว่า ถ้าทุกที่คือรันเวย์ทุกความฮาเฮก็ต้องเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นำทุกนิยามเสนอทุกความสนุก ความสุขทุกเรื่องราว แม้เป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ ในชีวิตประจำวันมันก็จะสุขได้ ถ้าเราทำให้มันมีความสุข นี่คือนิยามในหัวข้อเรื่อง ภารกิจรวมมิตรและท่องเที่ยว เรียกว่าแค่ก้าวขาออกจากบ้าน หรือยืนอยู่ในบ้าน เราก็สามารถทำให้คุณรู้สึกสนุกและมีความสุขไปกับเราได้ ไปกันเลยค่ะ เห็นท้ายรถของเยอะขนาดนี้ไม่ได้ย้ายบ้านไปไหนนะคะ จะเท้าความว่าเมื่อก่อนปีใหม่จะไปรับน้องต้นข้าวนักศึกษากายภาพยามพาร์ทไทม์หรือน้องแจนคันลองนั่นเองจ้ะ เราจะไปรับนางที่มหาวิทยาลัยเพื่อไปเพิ่มความสดใสให้คลิปเชียงใหม่ is calling me ใน สาม อี พี ที่ผ่านมานั่นเอง ให้สดชื่นมีชีวิตชีวาตามประสาวัยใสๆ plan รับนางวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกหก นะ แต่เราออกเดินทางตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกหก ทำไมถึงต้องออกเดินทางล่วงหน้าก่อนหลายวัน ในเมื่อหาดใหญ่ขับไปนครใช้เวลาแค่ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองแต่นี่แหละค่ะจะเข้าเรื่องเล่าประสบการณ์ใหม่ๆที่หลายคนคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเที่ยวนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกแต่ทุกๆปีของ Gogogowithtangkwa ได้ไปและการไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสุมโนค่ะใครว่าไม่สนุกแต่ถ้าลองได้ไปแล้วจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นจับต้องได้ขอแค่ให้เปิดใจไม่ปิดกันงั้นเรานำบรรยากาศมาให้ดูเล็กๆน้อยๆก็พอนะ ก่อนจะถึงด้านในวัดเราจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะคะ คนอื่นเขาเรียกท่านว่ายังไงไม่รู้ แต่เราเรียกท่านว่าตากับยายค่ะ เราจะแวะจอดเพื่อบอกกล่าวและขอพรท่านให้ปกป้องคุ้มครองและปฏิบัติธรรมครบวันที่กำหนดอย่างราบรื่นนะคะ ไปลงทะเบียนก่อน บางแก้ว
นี่ไงผู้ชายคนนี้อ๋อไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ก็มาบวชเนาะ
ถึงด้านในวัดแล้วค่ะ ก็อย่างว่านะคะ วัดคือเขตอภัยทาน หมาแมวก็จะเยอะหน่อย วิ่งกันขวักไขว่ยังมีความสุขขับรถก็ระวังระวังน้องกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ป้ายระวังลิง ใช่ค่ะ น้องลิงจักจักเยอะมาก ที่ปัดน้ำฝนห้ามยกขึ้นนะ ไม่งั้นน้องจะเอามาหักเล่น ของแห้งของสดที่จะนำมาทำบุญ ระวังน้องแย่งไปด้วยนะจ๊ะ ต้องระวังหน้าระวังหลังดีๆเลย แล้วเราก็ไปลงทะเบียนเพื่อปฏิบัติธรรมพร้อมนำสัมภาระขึ้นหอนอนกันจ้า เก็บสัมภาระเสร็จเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้านุ่งขาวห่มขาวตามระเบียบของวัดนะจ๊ะ ลบเครื่องสำอางออกให้หมด รวมถึงสีเล็บ ผมเผ้าต้องเกลาให้เรียบร้อย ไม่ใช้เครื่องหอมทุกชนิดเลยนะ แม้กระทั่งแป้งฝุ่นหรือครีมใดๆ หน้าต้องสดยิ่งกว่าปลาในทะเลนะคะ รวมทั้งผิวกายด้วยนะ โลชั่นนี่ห้ามเลยนะคะ ตั้งใจจะมาปฏิบัติแล้วก็ต้องตั้งมั่นนะ อย่าแอบไปเติมคิ้วเติมปากนะ มันจะเสียเปล่าที่ตั้งใจมา การปฏิบัติเช่นนี้ก็คือการถือศีลแปดนั่นเองนะ ที่จริงเขาห้ามใช้โทรศัพท์ แต่เราก็แอบใช้โทรศัพท์เก็บภาพนิดนึงนะ เพียงเพื่อหวังว่าจะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ที่ใครๆคิดว่าน่าเบื่อ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยนะ
จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
อืม
ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
ไปดูใกล้
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย ก็มีสังขารเป็นปัจจัย
ๆอันนี้บทสวด
จึงมีวิญญาณ
บทสวดอันนั้น เรื่องตักบาตร
ก็มีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป
ขออานิสงส์แห่งความตั้งใจนี้ดลใจให้ใครหลายๆคนหาเวลามาเพื่อเข้าใกล้กับเรื่องราวดีๆ ที่นำพาเราให้พบกับความสุข หรือแม้แต่ขัดเกลาจิตใจของเราบ้างสักเล็กน้อยกับความเผลอไผลไปกับสิ่งที่เราที่อาจทำให้เราหลงไหลไปกับความเสื่อมและความกระด้างในจิตใจให้ลดน้อยลงบ้างนะ แล้วเราก็ทำวัดเย็นกันตอนหกโมงเย็นจ้ะ เสร็จจากทำวัดเย็นประมาณสองทุ่มนิดๆนะ ทานมื้อเย็นไม่ได้แล้วนะคะ ถามว่าหิวไหม ไม่เลย ไม่เหลือ แต่ไม่กินจ้ะ ไม่ได้จิตใจตั้งมั่นขนาดนั้นนะ แต่เตรียมตัวมาพร้อมค่ะ ก่อนเข้าวัดกินตุนไว้เยอะมาก แต่ทำไมยังหิวอยู่ก็ไม่รู้ อดทนค่ะทำวัดเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องอาบน้ำแล้วก็รีบเข้านอนนะ เพราะต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งนะ ในวันรุ่งขึ้นเพื่อทำวัดเช้าในตอนตีสี่ เสร็จก็ราวๆหกโมงเช้า เวลานั้นคือเวลาฉันเช้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวต้ม น้ำชา กาแฟ ขนมปี๊บ ขนมคลั้นต่างๆ แต่เราพกมาม่าครับจ้ะ ง่ายดี ขี้เกียจต่อคิว แต่คิวก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะ ถ้าจะรอก็ไม่นานนะคะ วัดถ้ำสุมโนนอกจากเป็นสถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนา ยังเป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ บริเวณวัดจะล้อมรอบด้วยภูเขาน้อยใหญ่ และเป็นป่าภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ จึงยังมีสัตว์ป่าและก็ลิงอาศัยอยู่ ทำวัดเช้าเสร็จรวมทั้งฉันเช้า เราก็จะกลับมาที่หอนอนเพื่อทำธุระส่วนตัวได้บ้างประมาณหนึ่งชั่วโมงอะเนาะ เราก็จะพบกับหมอกยามเช้าเห็นไหมคะตามรูปเลยค่ะ และบรรยากาศที่สวยงามมากๆ จึงไม่แปลกเลยที่เราตั้งใจจะนำเสนอพวกเราให้เห็นถึงความสวยงามของวัดถ้ำสุมโนแห่งนี้นะคะ แม้แต่ปฏิบัติธรรมเรายังรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายสบายใจสบายตา ไม่ต่างไปจากการไปเที่ยวชมวิวธรรมชาติที่อื่นๆเลยนะ จะแตกต่างก็แต่เพียงว่านอกจากความสบายตาแล้ว เรายังจะสบายใจอีกด้วยนี่คืออานิสงส์แห่งการมาปฏิบัติธรรมกำมังคะ จะได้อานิสงส์ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะ แต่ก็ได้นะคะ เพราะแค่มาอยู่กับกลุ่มคนที่ถือว่าคิดดีอยู่ในที่ดีๆแล้วมันก็คือกำไรชีวิตที่แสนวิเศษ นอกเหนือจากบรรยากาศดีๆแล้วนะ วัดถ้ำสุมโนยังประกอบด้วยถ้ำต่างๆอีก สิบแปด ถ้ำกระจายตัวอยู่รอบทั้งภูเขาเลย โดยเฉพาะถ้ำน้ำลอดที่นักท่องเที่ยวจากภายนอกมักจะแวะเวียนมาเที่ยวบ่อยๆ เพราะสวยงามและน่าสนใจมากๆค่ะ เห็นไหมภารกิจรวมมิตรและการท่องเที่ยวภารกิจแรกที่นอกจากจะพาพวกเราได้เห็นธรรมชาติสวยๆงามๆแล้ว พวกเรายังได้บุญโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะพูดเลย เพราะพวกเราคือผู้ที่เจริญแล้วได้สดับรับฟังในสิ่งที่ดีๆ และได้ชมบารมีของสถานที่ที่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจของพวกเราทุกๆคน ถามว่าต่างศาสนาชมได้ไหมชมได้ทั้งหมดไม่มีข้อแม้นะคะ เพราะแต่ละศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ ว่าแล้วก็เอาอาหารแมวให้หมานะคะ
ทำบุญหมาด้วยอาหารแมว
หกร้อยเก้าสิบ และแล้วก็ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราลาสิกขาตั้งแต่เช้าหลังทำวัดเช้า แล้วมุ่งตรงไปจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไปรับน้องแจนคันลองเลย
กวางน่ารักกว่าไหม
จากพัทลุงไปถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เราใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น เมื่อเราไปถึงแล้วจึงไม่รอช้าที่จะ relax กัน ไม่ไกลไม่ไกลก็เซ็นทรัลเฟสติวัลนครศรีธรรมราชก่อนเลยนะ เพราะตอนนี้ใกล้สุดแล้วจะขับไปหากินระหว่างทาง ก็ไม่แน่ใจในร้านที่ตั้งใจเอาไว้นะ กลัวปิดบ้างอะไรบ้าง อ่ะ ไหนๆห้างนี่แหละ ของกินของช็อปชัวร์แน่นอน น้องแจนคันลองจะได้ผ่อนคลายหลังสอบด้วย และช่วงนี้ก็เพิ่งผ่านคริสต์มาสไปแค่วันเดียว บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยเทศกาลที่ผ่านมา ยังคงทำให้สีสันแห่งการผ่อนคลายมีมากยิ่งขึ้นด้วย
เคสสวยนะจ๊ะ
เคสเดิมนี่นา
ไม่หัวใจไม่มี
อย่า
แล้วมาจากไหนอะ
มีซื้อไว้นานแล้วมันเป็นเสื้อผ้าของโทรศัพท์ เวลาเราเจอเสื้อผ้าโทรศัพท์เยอะๆใช่ไหม เราต้องซื้อสะสมไว้เพราะแป๊บเดียวมันหมดรุ่น แล้วมันก็จะไม่สวย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ปะ เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะสมัคร บัตรพิซซ่าขับเลยสี่ร้อยได้พิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็
ตลอดกาลเหรอ
ก็ยังไงแล้วพิซซ่านี้มันก็ ขายคลิป
แล้วไงต่อ
หนึ่งแถมหนึ่งหน้าอะไรได้บ้างอะ
น่าจะน่าจะได้หมดคิดว่านะเพราะถึงยังไงแล้วนะวันนี้เรากินนั้นก็เกินเกินสี่ร้อยอยู่แล้ว
ซี อี โอ พิซซ่าคะ ช่วยจ่ายให้หน่อยนะ
เฮ้ยเขาเขาเข้าปะเนี่ยโฆษณาเนี่ย
ซี อีโอพิซซ่า
เรียก
คะ
อันนี้เป็นลูกของซี อี โอพิซซ่าอีกทีนึงเพราะฉะนั้น
จ่ายให้หน่อยค่ะ
ลูก
โฆษณาอย่างไม่ตั้งใจเพราะจริงใจอยากกินไม่ต้องการหวังผลประโยชน์ไม่ต้องการใดๆนอกจาก
นี่ตัวเองลงคลิปเดียวใน
สปอนเซอร์เท่านั้น
แต่เข้าก็ได้นะ
ลงคลิปเดียวในของเฟซหลักอ่ะเฟซเอ้ยเฟซตัวเองอ่ะ
นี่คือเที่ยวเที่ยววันคริสต์มาส
เออ
สปาเกตตี้ เห็ดทรัฟเฟิลจัดการรอด
ทำให้ห้างธรรมดาธรรมดาพาให้เราสดชื่นสดใสไปด้วย
ข้าวมาแล้ว
จริงเหรอ
กินตอนไหนอ่ะ
ออกจากวัดก็กินเลย
สิบโมงนู้นนี่บ่ายแล้ว
สิบโมงครึ่ง กินอย่างเยอะแถมหมูปิ้งยังไม่ได้กินเลยซื้อมาอีก คิดดูว่าคริสต์มาส <laughs> กินหมูปิ้งแต่เช้า
โรแมนติกดีนะ ดูเหมือนคริสซี่ กินและจะสวยหิว
น้องต้นข้าวคณะกายภาพบำบัด แห่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ข้ามบอลกับบอลกับบอลกับบอล มาอีกแล้วแล้วก็ร้อนนะคะ ร้อนค่ะ ร้อนร้อน
เป็นไงคะ น้องแจนคันลองกับลุคของเธอที่เธอบอกว่าคีปลุคไว้เสมอ กินแบบลุคสวยๆและหิวมากๆ เสร็จในเวลาอย่างรวดเร็ว เราก็พอจะมีเวลาเดินห้างได้นานพอสมควร ด้วยเหตุผลที่ว่า เดินตากแอร์เย็นๆในห้างจะดีกว่า คุณนิวกล่าว เพราะคุณนิวถนัดที่จะขับรถกลางคืนมากกว่า นางว่าอย่างนั้น ถึงเที่ยงคืนนี่คือเรื่องปกติเลย บางทีก็ไม่เดินห้างแต่แวะระหว่างทางเสียมากกว่า ระหว่างทางมีที่เที่ยวที่ไหนแวะ มีคาเฟ่เก๋ๆที่ไหนก็ต้องไปเยือน ไหนจะอเมซอนอีก สิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อยามเดินทางเสมอ เรียกว่าไปแบบรถไฟ ถึงก็ช่าง ไม่ถึงค่ำก็ดึก นั่นคือเรื่องปกติของพวกเรา แก๊งหัวเราะตลอดทาง
สเวนเซ่นคะ
เอา
ต้องการสปอนเซอร์ค่ะ นี่อะไรช่วยบอกหน่อย
เจ้าของเจ้าของเดียวกันไหม ฟองดู
เราลองดู
ฟองดู
อาเจน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไหมว่าถ่ายสวยมันเป็นยังไง
เดินห้างได้ไม่นาน ชั่วโมงหนึ่งนี่ถือว่าย่อยเร็วแล้วเนี่ย สงสัยโปรตีนน้อยไปนิดนึง หรือขาดความหวานน้ำตาลตก เพิ่มความหวานกันสักหน่อย แล้วก็เพราะเป็นแบบนี้ไง เออ เอออหอหมกเห็นพ้องต้องกันตลอด น้ำหนักเลยไปไกลถึงโลกพระจันทร์แล้ว สงสารแอปจังจะวิ่งตามไปควบคุมความอ้วนฉันทันไหมเฮ้อ พวกเรา พวกเราว่าห้างแต่ละที่มันเหมือนเหมือนหรือคล้ายกันไหมอะ มันก็น่าจะใช่อะเนาะ แต่ทำไม ใช่ค่ะ วันนั้นเราออกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชกันตอนหนึ่งทุ่มเห็นจะได้ คือทานข้าวเย็นให้เสร็จแล้วออกเดินทางเลย ถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่มละ นึกว่าจะจบแค่นั้น จบแค่นั้นคือวันถัดไปต้องพักอยู่บ้านไหมอะ เพราะนี่ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว วันที่ สามสิบเอ็ด เราก็มี plan ไปเขาน์ดาวน์กันที่ชายหาดแห่งหนึ่งอีก แต่ไม่ค่ะ น้องแจนคันลองนางบอกว่าวันนี้อยากกินบิงซู
มันอย่างไรคะ
สวัสดีค่ะ ทริปนี้พบกับน้องต้นข้าวนะคะคณะ
ต้องแล้ว
กายภาพบำบัดอ๋อไลลักน้องต้นข้าว comeback ไปไหนกันคะ
สกอร์มค่ะ
สกอมคาบาน่าค่ะ
รวมมิตรภารกิจและที่เที่ยวอันดับสี่ที่รองจากวัดถ้ำสุมโน เซนเฟสนครศรีธรรมราช เซนเฟสหาดใหญ่ อันดับสี่วันนี้คือวันสิ้นปีจ้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก เรามีนัดปาร์ตี้และเขาดาวเล็กๆกันที่สกอมคาบาน่า คาดว่าหลายๆคนรู้จักกันดี จริงๆวันสิ้นปีดีใจไหม ก็ดีใจนะที่ผ่านมาได้อีกปี แหม่ก็หนักหน่วงอยู่พอสมควรเนาะในหลายหลายปีที่ผ่านมา มันจะหนักหน่วงกว่านี้ก็ชินแล้วละมั้ง ถ้ามองในด้านอื่นๆก็ถือว่าดีนะ ดีที่ไม่ตาย พูดเล่น เราต้องคิดบวก ถ้าเรายังตื่นขึ้นมาทุกวันได้เจอคนที่เรารักและรักเรา มันก็ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นปาร์ตี้ที่จัดขึ้นก็ไม่ใช่ตั้งใจจะเขาน์ดาวน์ซะทีเดียว แต่เป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ความรักกันในครอบครัวมากกว่า น่าจะสำคัญกว่าวันสิ้นปี วันปีใหม่ หรือวันไหนๆ เรามีโอกาสแสดงความรักกันได้ทุกวันก็จริงอะนะ แต่เราอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจที่ว่า ทุกคนมีภาระและหน้าที่ของตัวเอง เราจึงหาโอกาสนัดและเจอกันในเวลาที่เหมาะสม ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆก็ตาม กิจกรรมที่เรานัดเจอกันนอกจากทำอาหารเล็กๆน้อยๆ เราก็จะมีเกมที่คิดกันมาเล่น เพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลย เพราะมือถ่ายต้องรักษาลูกโป่งที่ขาของตัวเองให้เหนียวแน่นที่สุด นึกได้อีกทีไม่มีคลิป จบนอนแยกย้ายจ้ะ ตั้งแต่ทำ vlog มายอมรับนะว่าเหนื่อย ความตื่นเต้นเวลาจะออกเดินทางน้อยลงนิดหน่อย เพราะเดินทางติดต่อกันมันก็มีเหนื่อยนิดหน่อยอะนะ อาทิเช่น อี พี นี้ต้องเอาคลิปรวมมาลงเพราะระหว่างทริปที่จะมาถึงบาหลีรอเราอยู่อีก เหนื่อยรอไว้แป๊บ แต่คลิปในสต็อกสนุกสนุกเยอะนะบอกเลยไม่ต้องห่วง ถ้าเราหายเหนื่อยและหายเปื่อยนิดหน่อยแล้ว เราอาจจะออกเดินทางก่อนไปบาหลีอีกสักหนึ่งทริปก็ได้ ตอนนี้กินยาที่หมอให้มาให้หมดก่อนนะ บอกแล้วอย่าหักโหม ล่าสุดของฝากจากทริปนี้กระจกรถ ราวค่ะ ทริปที่ห้ารวมมิตรภารกิจและท่องเที่ยวกับงานมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวง สองพันยี่สิบสี่ หรืองาน Balloon and Light Festival สองพันยี่สิบสี่ อุ๊ยอุ๊ย อ่านชื่อแล้วรู้สึกตื่นเต้น คงจะเป็นบอลลูนจำนวนมากมายที่สวยมากๆ ที่สามารถให้คนขึ้นไปได้ คือชื่องานอลังการน่าดู และรู้สึกโชคดีที่งานนี้อยู่หาดใหญ่นี่เอง ระหว่างทางจะเดินไปหาบอลลูนนั้น สายตาก็สอดส่ายหาบอลลูน เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เออ เขาไปวางตรงไหน เห็นแต่ไฟประดับประดา เอาเป็นว่าดูไฟถ่ายไฟไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เดินดูดูไปก็สวยดีนะ คล้ายๆงานดอกไม้เชียงรายกับเชียงใหม่ งานดอกไม้งามอะ เอาตรงงานดอกไม้ก็เห็นแต่ไฟมากกว่าดอกไม้เหมือนกันแหละ แต่มันก็สวย ไม่ใช่ไม่สวย สวยนะ สวยแบบแสงสีจัดเต็ม มันก็เป็นความสวยอีกรูปแบบหนึ่ง ตามชื่องาน Balloon and Light Festival สองพัน ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็ดูไฟเกือบทั่วละ ยังไม่เจอบอลลูนเลย ดูไฟต่อไปละกัน สีสันงดงาม มาตรงอารมณ์นี้ เหมือนเขาพยายามทำให้เป็นแบบว่าเมืองอวตารหรือเปล่า ในฉากฉากหนึ่งที่มีดอกไม้สะท้อนแสงเหมือนป่าหิมพานต์ยังไงอย่างนั้นน่ะ มันน่ารักดีอะแต่มันดุกดิกกว่าอวตารอะเออ <laughs> แล้วก็มีเหมือนซุ้มที่มีเจ้าหญิงอยู่ในซุ้มในนิทานอะไรแบบเนี้ย ก็ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย เอ๊ะ หรือเขาจะแบบว่า มโนว่าเป็นหิ่งห้อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ก็สวยดีดูซิ ตั้งใจพยายามถ่าย ไอหิ่งห้อยก็ฟาดหัวป้าบป้าบป้าบก็ยังไม่ลดละความพยายาม เออ ถ่ายไปเผื่อจะออกมาสวยบ้าง คนนี่ถ่ายไม่ได้เลยนะคะ มืดมากเลยค่ะ ไฟมันเด่นกว่าคนนะคะ มืดก็ต้องยอมถ่ายนะคะ เพื่อภาพที่สวยงามมาฝากพวกเราทุกคน แต่ความคาดหวังของเราไม่ได้อยู่ที่ดอกไม้ประดับไฟนะคะ เราหมายมั่นปั้นมือไว้ว่า บอลลูนคือ the best ของงานนี้ค่ะ มีคนขอให้เราถ่ายรูปให้ด้วยอ่ะ รู้สึกดีใจ หรือเราจะดูมีโง่เฮงว่าถ่ายรูปดี เป็นปลื้มนะเนี่ย ถ่ายแล้วให้ดูไปรอบ น้องบอกว่า ต้องแบบนี้พี่ เอาเหรอ ก็ได้จัดให้เต็มที่ ถ้าตากล้องอะเต็มที่เลย มาถึงจุดนี้ อย่าคิดว่าเป็นสยามนะคะ อย่าเข้าใจผิด แค่ไฟมีความคล้ายคลึงนิดหน่อย แค่นั้นเองค่ะ ที่เหลือก็เหมือนงานวัดเนาะ เออ คล้ายงานวัดดี จนไปถึงบูธอาหาร ก็ยังไม่เห็นบอลลูนเลยอ่ะ งั้นเดินไปหาของกินเล่นกันก่อน เดินไปได้สักพัก สักครึ่งชั่วโมง ได้ยินเสียงพิธีกรประกาศว่า บอลลูนพร้อมโชว์อีกรอบ นี่ก็งง แล้วเอาไปเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ แม้แต่กระเช้าบอลลูนยังไม่เห็น แต่ก็เอาเหอะ เขาจะโชว์และไปดูดีกว่า และแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตามที่เห็นเลย ผมนี่ถึงกับอาปากค้าง ส่วนคุณนิวนั้น หัวเราะน้ำลายแทบจะหมดปาก ตามนั้น ตามนั้นเลย ที่ถ่ายอยู่คือ มือมันค้าง และอึ้ง พอตั้งสติได้คือ เราหาของกิน แล้วกลับบ้านกันเถอะนะ งานนี้คือ อึ้ง ทึ่ง และเซอร์ไพรส์มากๆ ขอบคุณผู้จัดเป็นอย่างสูงค่ะ สัญญาว่าจะศึกษามาให้ดีกว่านี้ มาค่ะ มาหาของกินให้หายเจ็บช้ำ นี่เลยค่ะ ของคุณยายค่ะ อะไรที่เราทานได้บ้างคะ หัวมันนี่แหละค่ะดีแล้วค่ะ สงสารคุณยายเขาซื้อไปก็ต้องกินนะคะ อย่าให้เสียของ แล้วก็นี่เลยปลาหมึกซอสสีเหลืองๆนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวตึงๆเต่งๆนะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ากินมากแซ่บมากอร่อยมาก ยิ่งไข่ปลาหมึกนะโอ้โหสุดยอดเลยของชอบ แล้วนี่ก็อร่อยนะคะ อีกหนึ่งเมนูเด็ดอารมณ์หมูทอดเยาวราชนะคะ ซื้อมาหลายไม้เลยนะ ซื้อมากินเอง แล้วก็ซื้อมาเผื่อน้องกระทะนะจ๊ะ น้องหมาน้องแมวที่บ้านเขาก็ชอบกินนะ จริงๆหมาแมวกินอาหารคนก็ไม่ดีหรอกนะ นานๆทีไม่เป็นไรจ้ะ ในส่วนของอาหารหวาน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบ แต่เราไม่ได้ซื้อนะ เพราะมีความรู้สึกว่าไม่ร้อนไม่กล้าสักเท่าไหร่นะ จากประสบการณ์ นี่ก็คือไก่ย่างเกาหลีนะคะ ไก่ไก่ราดซอสเกาหลีไม่รู้ซอสอะไรบ้างล่ะ แต่ก็น่ากิน เออ น่ากิน ที่เหลือได้ของกินเสร็จแล้วก็เก็บรูปนิดหน่อยๆ กลับบ้านจ้า และ ภารกิจที่หกที่ร้านสเปคออปติกสงขลานะจ๊ะ เป็นร้านแว่นชั้นนำที่ตอนนี้กำลังฮอตและบูมมากในภาคใต้นะคะ ตอนนี้สเปคออปติกมีทั้งหมด สิบสอง สาขาทั่วภาคใต้แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกระจายไปทั่วประเทศนะคะ ถือว่าเป็นร้านแว่นชั้นนำแล้วนะคะ ตอนนี้บูมมากๆ ถามใครๆก็ค่อนข้างจะรู้จักนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเข้าไปร้านไหนนะคะ จะได้รับการบริการที่ประทับใจออกมาทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการทางหน้าร้าน หรือการบริการหลังการขายนะคะ น้องๆจะให้การบริการและคำปรึกษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สเปคออปติกสาขาสงขลานะคะ แบบแว่นมากมายนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบมีให้เลือกมากมายนะ มีทั้งแบรนด์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง หกพันห้าร้อย ราคาเบาๆนะคะ ก็สามารถพาทุกๆคนมาเที่ยวได้นะคะ มานั่งเล่นมาฟังเพลงมาต่างแอร์นะคะ มาคุยกับน้องๆพนักงานน่ารักนะคะ แล้วก็มาลองตัดแว่นเล่นๆได้นะคะ มาลองวัดสายตานะคะ เชื่อว่าทุกคนอาจจะมีค่าสายตาที่มันไม่ปกติอยู่ อาจจะทำให้มีปัญหากับชีวิตประจำวันนะคะ ลองนะ เพราะว่าสายตาดูไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ภายในร้านนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยจ้า สเปคออปติกสงขลานะอยู่แยกวัดเลียบถนนไซบุรีนะคะ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ รับรองแว่นสายตาที่ใส่แล้วไม่เหมือนแว่นสายตา ใครๆใส่ก็สวย ใครๆใส่ก็ไม่แก่นะคะ เป็นสติกเกอร์ ซี ทู ค่ะ ไม่ใช่มูลี่ สติกเกอร์ ซี ทู มองจากข้างนอกมันจะไม่ค่อยเห็นเรา แต่เราเห็นข้างนอกใสกิ๊บเลยแบบอะไรจีน
ไม่รู้เรื่องใครคนจีนไหม
เออ
และนี่ก็คือผลงานของสเปคออปติกทุกชิ้นเลยนะคะ แว่นที่แตงกวาใส่ แตงกวาไว้ใจสเปคออปติกเท่านั้นค่ะ สวยไม่สวยมาเลือกดูใครใส่ใครสวยทุกคนค่ะ